สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักเคารพรักทุกๆท่านนะคะ ช่องแพรวาทาลอตขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะของผู้ที่เกิดใน 12 ราศีวันนี้ถึงคิวของผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์นะคะ ราศีกุมภ์เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ เป็นการนับตามแบบโหราศาสตร์ไทย หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ผูกดวงมาแล้วคุณสถิตอยู่ในลัคนาราศีกุมภ์นะคะ สามารถที่จะดูได้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ หน้าไพ่ทั้งหมดณเวลานี้ใช้ไพ่พรหมยานทั้งหมด 12 ใบนะคะ เป็น 12 ตำแหน่งในเรื่องราวต่างๆ ที่กำลังจะเล่าแล้วก็บอกให้เพื่อนๆรับชมรับฟังณเวลานี้นะคะ การเงินการงานความรักของคุณ เป็นดวงโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อาจจะมีบางส่วนที่ใช่ของคุณนะคะ แล้วก็บางส่วนที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณ อย่าให้คุณเก็บเอาไปคิดเอาไปใส่ใจมากนะคะ อย่าวิตกกังวลในที่นี้เป็นการดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะคะนำกลับไปปรับปรุงนะคะ แล้วก็แก้ไขเพื่อให้เกิดในสิ่งดีๆขึ้นกับคุณในเดือนหน้าเดือนพฤษภาที่จะถึงนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe แล้วก็คนที่รับชมณเวลานี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะไพ่ทั้งหมดของคุณใช้ไพ่พรหมยานนะคะ ใบแรกของเพื่อนๆตำแหน่งที่1นะคะ เป็นพระยาสุขีเพื่อนๆในเดือนพฤษภาคมอาจจะต้องเหนื่อยออกแรงในการทำงานเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นงานที่เหมือนกับใช้ กำลังหยาดเหงื่อแรงกายนะคะเพื่อที่ให้ได้เงินมาบางคนก็ต้องทำธุรกิจเพิ่มหรือว่าทำอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองมีลู่ทางในเรื่องของการเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึง หรือบางคนก็เป็นการวางแผนทำธุรกิจ หรือว่าทำอะไรบางอย่างเพื่อต่อยอดความมั่นคงในชีวิตของคุณนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ เพื่อนๆได้พระอสุรินราหู คุณอาจจะมีเรื่องหม่นหมองในเรื่องการเงิน เพื่อนๆอาจจะเงินไม่พอใช้ในบางคนนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการหยิบยืม หรืออาจจะมีการที่จะต้องนำเงินไปใช้ในส่วนอื่น หรือส่วนใดก็ตามที่ทำให้เพื่อนๆเงินช็อตนะคะ คืออาจจะเป็นแค่ช่วงระยะสั้นๆ คุณจะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายไว้ด้วยนะคะ คือต้องใช้จ่ายเงินแบบมีระบบแบบแผนมากยิ่งขึ้น แต่ว่าช่วงกลางเดือนหรือว่าช่วงท้ายเดือนเนี่ยไพ่ใบสรุปของคุณพระแม่รัศมีคุณอาจจะมีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้น จากกิจการงานที่คุณทำนะคะ ที่คุณไปเริ่มทำหรือว่าหยาดเหงื่อแรงกายที่คุณลงทุนไปอาจจะเป็นการทำงานที่จะต้องใช้แรงมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือบางคนก็มีความอุดมสมบูรณ์ มีโชคมีลาภ มีผู้ใหญ่ให้เงินให้ทอง มีอะไรดีๆที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ เมขลากับรามสูรเพื่อนๆอาจจะเป็นในเรื่องของ บ้านที่ดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงหลักฐานบ้านช่องนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้นะคะ เข้ามาแล้วก็ค่อนข้างที่จะวิตกกังวล บางคนก็ต้องซ่อมแซมข้าวของ มีเกณฑ์บางคนอาจจะต้องซ่อมแซมบ้านเรือนข้าวของเครื่องใช้นะคะ อาจจะเป็นพายุฝนหรือว่าอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะ คุณอาจจะเสียเงินในเรื่องนี้ก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะแค่ซ่อมข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านนะ หรืออาจจะมีการแปรสินทรัพย์รถบ้านที่ดินของคุณนะคะ เหมือนกับนะคะยานพาหนะหรือว่าของใช้ต่างๆ บางทีเราต้องการใช้มันก็พังนะคะ บางทีเอาไปซ่อมมาก็ใช้ไม่ได้ หรือบางคนไม่ได้ซ่อมอะไรเวลาจะใช้มันก็ใช้ได้ทั้งๆที่ตอนแรกมันยังพังอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะให้ในตำแหน่งที่4ของคุณนะคะ พระนางสุพรรณมัจฉา คุณเป็นคนที่โชคดีนะคะ มีคนรักคนในครอบครัว รักใคร่เมตตาดูแลคุณนะคะ ถึงแม้อาจจะไม่ได้ นะในบางคนมีอะไรมากมายพร้อมสมบูรณ์ แต่ว่าความรักความสัมพันธ์ที่มีให้กันในหมู่เครือญาติ แล้วก็พี่น้องคนในครอบครัวนะคะ รักใคร่กลมเกลียว แล้วก็ทำแต่สิ่งดีๆให้กับคุณค่อนข้างเป็นสิ่งที่โชคดีสำหรับคุณอย่างหนึ่งนะคะ ราศีกุมภ์ ต่อไปนะคะ ในตำแหน่งของเทพพระพฤหัสนะที่นี้เป็นบุตรและบริวารของคุณ ลูกน้องของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นลูกเต้าของคุณ ลูกหลานของคุณนะคะ มีการสอบชิงทุนไปเรียนต่ออะไรก็มักจะประสบความสำเร็จ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ทำอะไรมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง เขาไม่เคยย่อท้อและไม่เคยจะยอมแพ้นะคะ เป็นเด็กที่บางครั้งเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อฟัง แต่ที่จริงแล้วเขาเป็นคนที่คิดนะคะ คิดแล้วก็พูดแล้วก็ทำอย่างมีเหตุผล มีศิลปะในการทำงานต่างๆ หรือทำเรื่องต่างๆออกมาได้ดีนะคะ บางครั้งคุณก็ต้องยอมรับในตัวของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะให้คุณสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการมีบริวารลูกน้องในลักษณะนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะโชคดีเป็นการต่อยอดในธุรกิจของคุณ และที่สำคัญคุณควรที่จะเชื่อฟังเขาไว้บ้างนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคน เหมือนกับมีดาวของครูบาอาจารย์นะคะ เป็นนักปราชญ์ เป็นคนที่มีหัวคิดที่ดีนะคะ อาจจะช่วยคุณในเรื่องธุรกิจได้นะ ให้ตำแหน่งที่6ของคุณนะคะ พระยายมราชของเพื่อนๆนะ อยู่ในศัตรูและอุปสรรคนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องที่เคยทำมาในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลแห่งความดีนะคะ หรือสิ่งต่างๆที่ค่อนข้างจะเป็นด้านมืดของคุณที่คุณเคยทำนะคะ เป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องรับผลของมัน บางคนอาจจะมี การสร้างกุศลเพิ่มบุญบารมีให้ตนเองมากยิ่งขึ้น เหมือนกับว่าไพ่ใบนี้นะคะ เขาได้มาบอกแล้วก็มาเตือนคุณให้คุณสร้างทำแต่สิ่งที่ดีๆ บางคนก็อาจจะต้องรักษาศีลหรือว่าไปปฏิบัติธรรม ให้เพื่อนยอมรับแล้วก็อย่าหวังเกินในสิ่งที่คุณเคยทำเคยสร้างมานะคะ เป็นไพ่ที่มาบอกเตือนว่าให้คุณสร้างกุศลและประพฤติทำในสิ่งที่ดีๆมากยิ่งขึ้น จะยิ่งส่งผลให้เพื่อนๆนะคะ พ้นจากสิ่งต่างๆที่เพื่อนๆอึดอัดใจแล้วก็ไม่สบายใจอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางครั้งอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่เสมอไป เป็นสิ่งที่มาบอกมาเตือน หรือว่าการที่เราจะต้องปรับทัศนคติหรือใช้ ความสามารถในความคิดปัญญาเพื่อแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทั้งหมดพื้นฐานก็อาจจะต้องอาศัยบุญกุศลเก่าของเราด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเขาจึงอยากให้คุณสร้างกุศลให้มากยิ่งขึ้น สวดมนต์ไหว้พระนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มีจิตเมตตากับผู้อื่น เกิดปัญหาอะไรที่คุณไม่สบายใจให้คุณปล่อยวางนะคะ ยึดหลักความเป็นกลาง ก็จะทำให้เพื่อนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะ หน้าที่นี้ไพ่แห่งความรักของคุณนะคะ ใบนี้นะ พระแม่ปรวตีเพื่อนๆมีความรักที่สดใสมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ทั้งตัวคุณเองทั้งครอบครัว เป็นคนที่รักและใส่ใจคนรักค่อนข้างมากค่ะ ละเอียดแล้วก็เป็นคนที่ เข้าใจความรู้สึกของคนรักดูแลคนรักได้เป็นอย่างดี คนรักของคุณก็รัก แล้วก็ใส่ใจตัวคุณไม่น้อยกว่าคุณนะคะ ความรักค่อนข้างแฮปปี้ในเดือนพฤษภาคมนี้นะ โดยเฉพาะนะคะ คนโสดก็อาจจะเจอคนที่ดีๆ คนที่เขาใส่ใจห่วงใย แล้วก็คอย take care ค่อนข้างที่เอาใจคุณเป็นพิเศษ หรือบางคนก็อาจจะเจอคนคุยในลักษณะแบบนี้นะคะ ทำให้หัวใจคุณกระชุ่มกระชวย คุณอาจจะรู้สึกว่าบางครั้งเหนื่อยแล้วก็ท้อกับปัญหานะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แต่เขาก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้คุณ มีพลังนะคะ แล้วก็สร้าง พลังในด้านบวกให้กับตัวเอง ให้กับคุณได้ดีนะคะ คุณค่อนข้างที่จะโชคดีในเรื่องของความรัก การงานนะคะ แล้วก็การเงินที่อาจจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ว่าในช่วงแรกคุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ ต่อไปไพ่ตำแหน่งของอาการเจ็บป่วยของคุณ พระกฤษณะ เพื่อนๆอาจจะมีเรื่องความไม่สบายอ่อนๆแอดๆ บางคนก็อาจจะต้องวิตกกังวลในโรคเรื้อรังของคุณเองนะคะ แต่ว่าณเวลาเนี้ยเดือนพฤษภาก็ยังทรงตัวอยู่ในเกณฑ์ดี ไม่มีปัญหาอะไรมาก ระวังโรคภัยที่เกี่ยวกับการเดินทาง คุณไปไหนมาไหนก็ให้ระมัดระวังตัวนะคะ เพราะอาจจะนำไป ซึ่งความเจ็บป่วยที่เพื่อนๆคาดไม่ถึง หรือบางคนอาจจะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่อาจจะต้องใช้เวลาในการรักษาค่อนข้างนาน ต่อไปนะคะ พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์เป็นเรื่องตำแหน่งความสุขของคุณ คุณยังคงวิตกกังวลและไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณและการใช้จ่ายนะคะ ณ ที่นี้อาจจะเป็นสภาพที่คุณอาจจะต้องประหยัดก็ได้นะ อาจจะต้องประหยัดเงินแล้วก็วางแผนการใช้เงินมากยิ่งขึ้น คุณจะทำอะไรก็เลยรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจแล้วก็ไม่อยากจะอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ แต่ว่าคุณจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น บางทีนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆคุณอาจจะเอามาใส่ใจมากก็ได้ให้คุณปล่อยวางอย่างที่บอกนะคะ แล้วมันก็จะเป็นพลังด้านบวกที่ทำให้คุณดีขึ้น อย่าพยายามคิดมากนะคะ อย่าวิตกกังวลมาก ยังไงก็มีทางแก้ไข บางครั้งอาจจะยังไม่ถึงเวลาเราต้องใช้เวลาในการแก้ไขคลี่คลายสถานการณ์นะคะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆไพ่ในตำแหน่งการงานพระวิษณุกรรมเป็นไพ่ที่ดีมากๆ ตำแหน่งงานของคุณบางคนมีผลงานมีชื่อเสียง มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในเรื่องการงานนะคะ ส่วนบางคนถ้าคุณทำงานใหม่หรือริเริ่มอะไรใหม่ๆ คุณก็จะเป็นเหมือนกับเป็นต้นแบบให้กับผู้อื่น แล้วก็งานที่คุณทำ มีสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่วิเศษเกิดขึ้น สามารถที่ทำให้คนอื่นยอมรับในตัวของคุณนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานประณีตศิลป์ คนที่ทำงานช่างโยธาวิศวกรแพทย์ตำรวจ หรือข้าราชการครูบาอาจารย์นะคะ ค่อนข้างที่จะให้คุณกับคุณ ต่อไปนะคะ พระรามแผงสอนก็เช่นเดียวกัน อำนาจวาสนาบารมีของคุณกำลังจะมีเพิ่มมากขึ้น และเพิ่มพูนจากชื่อเสียงการทำงานนะคะ หรือเรื่องต่างๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นเหมือนกับโชคดี ความโชคดีนะคะ เรื่องดีๆ เรื่องวิเศษที่กำลังจะมุ่งหน้ามาหาคุณ ให้คุณอดทนอีกสักระยะหนึ่ง พระรามแผงสอนนะที่นี้นะคะ อาจจะต้อง สร้างความมุ่งมั่น สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นในการที่จะทำอะไรนะคะ อย่าพยายามตัดพ้อแล้วก็อย่าเหมือนกับว่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ตัวเองไปไม่ได้นะคะ ให้คุณให้กำลังใจตัวเอง เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วมีชื่อเสียง มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ ในสิ้นเดือนนี้หรือว่ากลางๆเดือนมีโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามา อาจจะเป็นในเรื่องการงานของคุณ หรือว่าโชคลาภผู้ใหญ่ให้พร ผู้ใหญ่ให้เงินให้ทองให้โอกาสเรื่องการงานที่นำไปสู่การมีเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการเงิน ให้คุณอดทนรอสักระยะหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ดวงของคุณโดยรวมโดยคร่าวๆ ในเรื่องของความรักเราจะไม่ได้เปิดไพ่เพิ่มนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทำความรักจากราศีนะคะ รวมธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟในเดือนพฤษภาคมแทนนะคะ ไพ่ตำแหน่งนี้พระแม่ปารวตีการันตีความรักที่ดีของคุณในเดือนพฤษภาคม ขอให้คุณโชคดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ให้นะคะ เป็นค่าครู ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในเรื่องการทำนายดวงของเราราศีกุมภ์ในเดือนหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ